ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดระฆัง วัดระฆัง เดี๋ยวให้ดูนะคะระฆังวัดระฆังเป็นยังไง เป็น ตอนนี้นะคะเราก็ไหว้พระตรงวัดระฆังเสร็จแล้ว วันแล้วเราก็จะไปไหว้พระที่อื่นต่อด้วยนะคะ ตอนนี้เราจะไปต่อนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งรอเรือด่วนเจ้าพระยาไปวัดอรุณ เรือมันเพิ่งไปนะคะ ก็เลยต้องรอนานหน่อย ตอนนี้เราก็นั่งเรือมาถึงแล้วนะคะ วัดอรุณ วัดอรุณนั่งเรือมาแป๊บเดียวเองอะ นี่คือวัดอรุณ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะ บรรยากาศที่วัดอรุณสงบมากนะคะ แต่ว่า ก็ร้อนอยู่เหมือนกันนะ ใครจะพกอะไรก็พกมาให้เรียบร้อยนะคะ วัดที่นี่สงบมาก แล้วก็จะมีพระพุทธนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ข้างบนของวัดอรุณ มาคนเดียวก็จะลืมเอาขาตั้งกล้องมานะคะ ขึ้นมานะคะก็เขาจะปิดตรงนี้ไว้ ห้ามเข้า นี่นะคะ ห้ามเข้า คือทุกคนนะคะ วันธรรมดาแบบคนจะน้อยมากวันธรรมดา แต่เป็นเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะอยู่นะคะ ตอนนี้ก็มาเนี่ย ยังไม่มีใครเดินมา ตอนนี้อยู่ท่า วัดกัลยาณิมิตรน้องมาต้อนรับนะคะ น้องมาต้อนรับ ดูท่าขึ้นมาปุ๊บบินมาหาเลย ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็อยู่วัดประยุงรวงสาว เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะ เพราะว่าเราก็อ่านไม่ค่อยออก ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงพระบรมธาตุมหาเจดีย์นะคะ ของวัด ประยุงนะคะ นี่ทางขึ้นเจดีย์นะคะ อันนี้ทางขึ้นเจดีย์นะคะ ที่เขาบอกว่าถ้าขึ้นแล้วให้เลี้ยวทางซ้าย แล้วจะมีทางเข้านะคะ อันนี้นะคะแบบคือถามพี่เขาอะค่ะว่าตั้งแต่รัชกาลที่ไหนเขาบอกว่าตั้งแต่รัชกาลที่1กับ3เนี่ยแหละค่ะ ก็คือนานมาก100 กว่าปี นี่คือเราเลี้ยวซ้ายมานะคะ นี่ก็คือ โบสถ์ทางเข้านะคะอุ้ย อุ้ย นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางออกเลยค่ะ นี่นะคะทางออก นี่ค่ะ เราก็ต้องมุดตรงนี้ออกนะคะ ทุกคนคือออกมาแล้วอะลมแรงมากแล้วแบบคือมันเย็นสบายเลยอะเนี่ยลมแรงมากค่ะ ทุกคน แรงไม่แรงดูที่ผม คนคะตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดสุทัศน์นะคะ เป็นวัดสุดท้ายที่เราจะกลับบ้านแล้ว วัดสุทัศน์ ที่จะมีพระพุทธรูปเรียงเหมือน วัดอรุณ คือตอนนี้นะคะพระได้ทำวัดเย็นอยู่นะคะ เราก็อยาก จะเดินดูนะคะ ดูวัดก่อน ทุกคนคะตอนนี้เรามาตรงพระวิหารนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็น พระพุทธรูปนะคะองค์ใหญ่นะคะ แต่ว่าด้านหลังนะคะ อยู่หลังโบสถ์จะมี พระกิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็พระ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ก็จบทริป 5 วัดแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณตัวเองมากที่ลุกขึ้นมาไหว้พระนะคะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ บ๊ายบาย